สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Ragnarok X Next Generation อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นมินิเกมที่แสนจะง่ายแถมได้ของฟรีเป็นขวดยาสเตมิน่าอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือเกมงัดข้อนั่นเองครับ อย่างแรกเลยนะ ให้ทุกคนเข้ามาที่คำว่า Carnival ข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เห็นไหมมินิเกม Tavern เนี่ยที่เป็นรูปแก้วเบียร์สองอันชนกันนะ กดปุ๊บแล้วก็กดไปทันทีตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งมาที่โต๊ะงัดข้อครับ โอเค จากนั้นเราก็กดคำว่ามินิเกมที่เป็นรูปจอยตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บเราก็เลือกหัวข้องัดข้อครับอ้าวเจอใครก็ชวนไปเลย ชวนมางัดข้อด้วยกันอ่าครับ ตัวเกมจะเข้าสู่หน้าเต็มตัวนะ ให้เรากดยืนยันทางด้านขวานะ หลักการไม่มีอะไรมาก มันจะเป็นเกจวิ่งไปวิ่งมาให้กดให้ได้ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น perfect แล้วถ้าใครกดได้ดีกว่าเนี่ยคนนั้นชนะ เห็นไหมอย่างข้างซ้ายเนี่ยเขาได้ great ผมได้ perfect ผมก็จะชนะ แล้วคนที่ชนะก็จะไม่เสียอะไรนะครับ ส่วนคนแพ้จะเสียแต้มลงไปเรื่อยๆครับ แล้วถ้าแต้มใครหมดก่อน ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ แต่ถ้าเกิดทั้งสองฝั่งกดได้ perfect เหมือนกันนะ จะเสียคะแนนคนละเก้าคะแนนนะครับ อ่า ชนะละเห็นไหม ได้ยา stamina มาละ potion ที่เปล่งประกายเพิ่ม stamina หกสิบ จุดนะครับ วันหนึ่งสามารถเล่นได้สองรอบนะครับ กดเล่นอีกรอบก็ได้ แต่ถ้าเกิดเล่นเกินสองรอบมันจะไม่ได้ของนะ เพียงเท่านี้แหละครับ มินิเกมงัดข้อไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้ใช้เวลานานอะไรเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะ ผมแนะนำว่ารีบโหลดมาเล่นนะครับ เดี๋ยวจะตามคนอื่นไม่ทันนะ หรือถ้าใครอยากงัดข้อกับผมนะ ทักมาได้ทันทีเลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม